ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านนิยายเรื่องศึกรบทะลุสวรรค์หรือสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอนที่ 377 ของนิยายชื่อตอนว่า การเตรียมตัวก่อนออกเดินทาง เซียวเหยียนค่อยๆเดินเข้าไปในเมือง เขาเดินผ่านถนนที่มีกระแสน้ำของมนุษย์ปั่นป่วน เขากวาดสายตาและคิ้วขมวดเข้าหากันเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะเขาตระหนักว่าบนเสาบางต้นบนถนน มีโปสเตอร์ที่ต้องการที่ออกโดยนิกายเมฆหมอกไปอยู่บนเสา บนเอกสาร white paper เหล่านั้น การปรากฏตัวของเขามีความชัดเจนมาก นอกจากนี้วิธีการของพลังดาบชั้นสูงที่ถูกระบุว่าเป็นรางวัล ยังทำให้ผู้คนจำนวนมากหยุดอยู่ภายใต้สิ่งนี้ ด้วยดวงตาของพวกเขาเผยให้เห็นถึงความโลภบางอย่างสำหรับคนจำนวนมาก วิธีพลังดาบชั้นสูงเป็นสิ่งที่อาจพบได้แต่ไม่สามารถหวังได้อาจจะโชคดีที่ได้พบบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่สามารถคาดหวังได้ ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาบางอย่างจริงๆ เซียวเหยียนซ่อนใบหน้าของเขาอย่างระมัดระวัง ภายใต้เงามืดของพลังปันขณะที่เขาพึมพำเบาในใจ ข้าต้องออกจากอาณาจักรเจียมาโดยเร็วที่สุด อิทธิพลของนิกายเมฆหมอกที่นี่มีมากเกินไปจริงๆ ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้ามันไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับพวกเขา ทันใดนั้นเสียงของเย่าเหลาก็ดังขึ้น เซียวเหยียนยิ้มอย่างขมขื่นและพยักหน้าจู่ๆเขาก็ถอนหายใจเบาๆ ความรู้สึกที่ถูกขับไล่เหมือนสุนัขที่สูญเสียบ้านไปนั้นไม่ดีนัก แม้ว่าเขาจะพูดอย่างเปิดเผยว่าเขาจะกลับมาไม่ช้าก็เร็ว แต่ก็ยังมีเส้นทางที่ยาวมากให้เดินเพื่อให้ระดับเซียนไปถึงชั้นบรรพบุรุษ เจ้าหนูทำไมความคิดของเจ้ากลับล่องลอยอีกครั้ง ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเองเจ้าท้าทายกลุ่มเมฆหมอกและจัดการออกไปเป็นชิ้นเดียว ผลลัพธ์ของการต่อสู้ดังกล่าว จะนำผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนไม่เพียงแต่ในอาณาจักรเจียมาแต่ยังรวมถึงทวีปโต้ฉีเพื่อเบิกตากว้างและรู้สึกผูกมัด นอกจากนี้ข้าคิดว่าน่าจะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยในอาณาจักรเจียมาที่ชื่นชมความกล้าหาญของเจ้า ท้ายที่สุดแม้แต่จักรพรรดิบางคนก็ไม่สามารถเทียบกับเจ้าได้ ถ้าเทียบกับเด็กน้อยในวัยรุ่นเดียวกับเจ้าเมื่อพูดถึงความกล้าหาญ ดูเหมือนว่าเย่าเหลาจะสัมผัสได้ถึงความคิดของเซียวเหยียน และเขาก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ก่อนที่จะกล่าวคำปลอบโยน ฮ่าฮ่า เซียวเหยียนลูบหัวและหัวเราะอย่างเชื่องช้าเมื่อได้ยินเสียงที่ค่อนข้างเก่าของเย่าเหลา จู่ๆเซียวเหยียนก็นึกถึงแผนเดิมตอนที่เย่าเหลาสอนวิธีปราณเพลิงมันตราลึกกลับแก่เซียวเหยียน เซียวเหยียนเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆในใจ ท่านอาจารย์ข้าจำได้ว่าท่านเคยพูดในตอนนั้นว่าตราบใดที่ข้าทำงานอย่างหนักเพื่อรวบรวมเปลวไฟสวรรค์ ข้าจะช่วยปรับแต่งร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ให้จิตวิญญาณของท่านไม่ใช่หรือ นั่นถือเป็นรูปแบบการบังเกิดใหม่ได้หรือไม่ เมื่อเซียวเหยียนกำลังพูดประโยคเกี่ยวกับการขัดเกลาร่างกายใหม่ เขาสามารถสัมผัสได้ชัดเจนว่าจิตวิญญาณของเย่าเหลาสั่นสะท้านอย่างแรง เซียวเหยียนชะงักเล็กน้อยทันที นับตั้งแต่เขารู้จักเย่าเหลาอาจารย์ผู้ลึกลับของเขาคนนี้ก็ดูเหมือนจะสงบและเป็นมิตรอยู่เสมอ นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวเหยียนสัมผัสได้ถึงความแปรปรวนของจิตวิญญาณของเย่าเหลา ดูเหมือนอาจารย์จะกังวลเรื่องนี้มาก เซียวเหยียนกระพริบตาและรู้สึกอับอายอย่างอธิบายไม่ถูก ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเย่าเหลาได้ใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อช่วยให้เซียวเหยียนแข็งแกร่ง ถึงกระนั้นเขาเกือบลืมเรื่องของอาจารย์ไปเกือบหมดเพราะสิ่งที่เรียกว่า ข้อตกลง3 ปี จิตวิญญาณที่สั่นสะเทือนยังคงอยู่เป็นเวลาเกือบครึ่งนาทีก่อนที่มันจะค่อยๆสงบลง เย่าเหลาระงับอารมณ์ในขณะที่พูดด้วยรอยยิ้มว่า พูดถึงเรื่องนี้แล้ว หลังจากที่ข้ารู้จักเจ้าและตัดสินใจสอนมนตราเปลวเพลิง ที่ข้าได้ผ่านความลำบากมามากมายเพื่อให้ได้มันมาซึ่งเป็นวิชาหลักของข้า เป้าหมายคือให้เจ้าสร้างเปลวไฟที่ผสานเข้าด้วยกัน หลังจากที่เจ้าได้ฝึกฝนมนตราเปลวไฟสำเร็จแล้วด้วยเปลวไฟนี้ เจ้าสามารถช่วยข้าปรับแต่งร่างกายในอนาคตซึ่งสามารถกักเก็บจิตวิญญาณของข้าได้ ท้ายที่สุดความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดในวงแหวนซึ่งเปรียบเสมือนคุกเป็นความทรมานที่มากเกินไปจริงๆนอกจากนั้นยังมีเรื่องบางอย่างที่ยังต้องให้ข้าออกมาจัดการ เมื่อเขาพูดจบเสียงของเย่าเหลาก็ค่อยๆต่ำลงและรกร้างเล็กน้อย เป็นไปได้ว่าเขาจะจำช่วงเวลามืดมิดในช่วงเวลาที่เขาหลับไหลได้ นิ้วของเซียวเหยียนค่อยๆลูบไล้แหวนสีดำภายในแขนเสื้อของเขาและถอนหายใจเบาๆ เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะมีรอยยิ้มสดใสปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเขายิ้มและพูดว่าขอบคุณสำหรับ3 ปีนี้ครับอาจารย์ ฮ่าฮ่าเจ้าหนูทำไมจู่ๆเจ้าถึงได้มีอารมณ์อ่อนไหวเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใด ข้ารู้ดีนี่ไม่ใช่นิสัยของเจ้า เสียงอ่อนโยนของเซียวเหยียนทำให้เย่าเหลาตกใจเขารู้สึกประทับใจในทันทีจนเขายิ้มโดยไม่ตั้งใจ อาจารย์ได้ลงทุนมากมายในตัวข้าในฐานะลูกศิษย์ ข้าคงรู้ดีอยู่แล้วว่าต้องตอบแทนน้ำใจนี้เสียงของเซียวเหยียนค่อนข้างแหบแห้งในขณะที่เขาหัวเราะเบาๆวางใจอาจารย์ ข้าจะจำเรื่องการฟื้นฟูของท่านในใจของข้าอย่างแน่นหนาในอนาคต ข้าพอใจที่เจ้ามีความคิดนี้ความสามารถในการสอนลูกศิษย์ที่โดดเด่นเช่นนี้ ในสภาพที่เป็นทุกข์ของข้าได้ชำระความปรารถนาของข้าอย่างหนึ่งแล้ว เย่าเหลายิ้มแล้วตอบกลับ สายตาของเซียวเหยียนค่อยๆกวาดไปทั่วสองข้างของถนนและถามในใจทันทีว่า ถูกต้องเปลวไฟสวรรค์จะต้องรวมกันกี่ชนิดเพื่อปรับแต่งร่างกายได้ นี่ควรจะเป็นสามประเภทข้ายังไม่ค่อยแน่ใจนัก วิธีพลังชี มนตราเปลวไฟ พลังชีนั้นลึกลับและแปลกเกินไป ข้าไม่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องนี้ย้อนกลับไปในตอนที่ข้าได้รับมัน เย่าเหลาหยุดพูดทันทีเมื่อพูดถึงจุดนี้และเงียบไปในทันที3 ชนิด เซียวเหยียนไม่ได้ถูกรบกวนโดยความเงียบของเย่าเหลา เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและแสดงความคิดของเขา ตอนนี้ข้าสามารถควบคุมเปลวไฟแกนดอกบัวสีเขียวได้แล้ว และข้าก็สามารถใช้เปลวไฟหิมะที่หนาวเหน็บ ด้วยความร่วมมือของอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าถ้าข้ารวบรวมอย่างอื่นประเภทของเปลวไฟสวรรค์ ข้าควรจะสามารถช่วยท่านปรับแต่งร่างกายได้หรือไม่ มันอาจจะเป็นไปได้ เสียงของเย่าเหลาที่เงียบงันก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยอยู่ภายใน เซียวเหยียนกระพริบตาและหัวเราะเบาๆ ข้าอยากรู้มากว่าความแข็งแกร่งของอาจารย์จะไปถึงสภาวะสูงสุดเพียงใดในอนาคตหลังจากที่ท่านฟื้นมา ในตอนแรกมันอาจจะรู้สึกควบคุมได้ยากสักหน่อย อย่างไรก็ตามตราบใดที่ข้าคุ้นเคยกับร่างกายใหม่อย่างสมบูรณ์ ความแข็งแกร่งของข้าอาจยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา เย่าเหลาหัวเราะเบาๆเสียงของเขามีความมั่นใจซึ่งยากที่จะซ่อน อย่างไรก็ตามเขาอาจจะไม่สามารถฝึกพลังชีของเขาได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่จิตวิญญาณของเย่าเหลาแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมาในอดีตมาก มันจะไปถึงขั้นไหน เซียวเหยียนถามเบาๆ ฮ่าฮ่า พูดได้เลยว่า สามารถเอาชนะหยุนซานภายใน10ท่าการแลกเปลี่ยน โดยไม่ต้องใช้ความพยายามแม้แต่น้อย เย่าเหลายิ้มขณะที่เขาตอบในรอยยิ้มของเขามีความเย่อหยิ่ง ที่เป็นของคนเข้มแข็งที่จุดสูงสุด ดวงตาของเซียวเหยียนรีลงเล็กน้อย และมุมปากของเขาโค้งงอเป็นส่วนโค้งจางๆ หยุนซานปัจจุบันเป็นบรรพบุรุษแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงบรรพบุรุษหนึ่งดาว แม้แต่บรรพบุรุษ9ดาวก็ยังไม่กล้าพูดว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะหยุนซานได้ภายใน10ท่าการต่อสู้ กล่าวอีกในหนึ่งถ้าเย่าเหล่าฟื้นกำลังอย่างน้อยเขาก็จะเป็นระดับวิราชน เซียวเหยียนค่อยๆหายใจออกด้วยความตกใจมากระดับวิราชน นั่นคือคนที่สามารถยืนอยู่บนตำแหน่งสูงสุดบนเจดีย์สีทองของทวีป เซียวเหยียนชูนิ้วทั้ง10ไว้ในแขนเสื้อและพูดเบาๆว่าความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าดึงดูดใจมาก ข้าจำได้ว่าอาจารย์เคยพูดก่อนหน้านี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีเปลวไฟสวรรค์ภายในสถาบันเจียนานใช่ไหม เปลวเพลิงนั่นเรียกว่าอะไรอีก เปลวเพลิงหัวใจที่ร่วงหล่น เย่าเหลายิ้มและตอบ เพลิงหัวใจร่วงหล่น ใช่แล้ว เซียวเหยียนพยักหน้าและยิ้มในขณะที่เขาพูด ดูเหมือนว่าข้ามีภารกิจอื่นที่ต้องทำระหว่างการเดินทางไปเรียนที่สถาบันเจียหนาน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วอย่าเสียเวลากับอาณาจักรเจียมาอีกต่อไป ถ้าเราสามารถออกก่อนเวลาได้ก็อย่ารอช้าอีกต่อไปเลยใช่ไหม เซียวเหยียนถอนหายใจและถาม รอสักครู่ สำนักงานใหญ่เจียหนานตั้งอยู่ที่ทางแยกระหว่างสองอาณาจักรใหญ่ ภูมิภาคนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากแม้ว่าบริเวณรอบๆโรงเรียนเจียหนานจะเป็นภูมิภาคที่สงบสุข แต่นอกเหนือจากนั้นอยู่ในสถานะที่สิ่งต่างๆจะต้องตรงกันข้ามเมื่อมีบางสิ่งถูกผลักดันจนสุดขั้ว สถานที่นั้นรกมากจนทำให้คนดูดลิ้นฝ่ายจำนวนนับไม่ถ้วนประสานกันที่นั่น ทุกครั้งที่สำนักงานใหญ่เจียหนานรับสมัครนักเรียนจะมีผู้สอนคอยคุ้มกันพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพวกเขาออกจากเขตแดนของแต่ละประเทศ กองกำลังคุ้มกันจากสถาบันการศึกษาจะออกมาและเพิ่มการป้องกัน มิฉะนั้นนักเรียนใหม่จะไม่สามารถเข้าถึงสถานศึกษาได้อย่างแท้จริง โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ เย่าเหลาพูดขึ้นทันที แม้หลังจากออกจากอาณาจักรเจียมา เจ้ายังคงต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง เพื่อที่จะสามารถเข้าสู่พื้นที่ที่วุ่นวายนั้นได้ มิฉะนั้นถ้าเจ้าไม่ระวังและติดอยู่ในกลอุบายของใครบางคนเจ้าจะโชคไม่ดีบ้าง เมื่อตอนที่ข้าดูแหวนเก็บของของเจ้าก่อนหน้านี้ ข้าตระหนักว่าเม็ดยาชนิดต่างๆที่อยู่ในนั้นหมดไปมากไม่ใช่น้อย แม้แต่ยาฟื้นฟูพลังงานแบบที่เราต้องเตรียมมาได้หมดลงอีกด้วย ภายในเทือกเขาสัตว์อสูรในครั้งนี้หากเจ้าไม่เตรียมบางอย่างไว้ล่วงหน้า เราจะต้องรอสักครู่หากต้องการปรับแต่งบางอย่างเพื่อเตรียมพร้อมเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคต เย่าเหลาเตือน เมื่อได้ยินเช่นนี้เซียวเหยียนก็จำได้ว่าแต่เดิมที่บรรจุเม็ดยาชนิดต่างๆที่อุดมสมบูรณ์ของเขา เคยถูกใช้จนว่างเปล่าในช่วงหนึ่งเดือนของการหลบหนีจากนิกายเมฆหมอก งั้นเราไปที่บ้านประมูลกันก่อนเพื่อซื้อส่วนผสมสมุนไพร หลังจากนั้นแล้วเราค่อยจะไปสอบถามเส้นทางออกจากอาณาจักรเจียมา ในเวลาเดียวกันข้าจะสามารถถามได้สบายว่าเจ้าหน้าที่อาณาจักรเจียมาตามเส้นทางนี้มีต้นกำเนิดมาจากกลุ่มนิกายเมฆหมอกมีกี่คน ซึ่งจะทำให้เราพร้อมมากขึ้น เซียวเหยียนรำพึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ อย่าเปิดเผยตัวตนของเจ้า เย่าเหลาผงศีรษะหลังจากได้ยินสิ่งนี้จากเซียวเหยียน หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆเงียบไปเมื่อเซียวเหยียนแยกแยะสิ่งที่เขาต้องทำได้แล้ว เขาก็จะไม่ผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไป เขาหันกลับมาและเดินไปที่ถนนสายหนึ่ง จากนั้นเขาก็เดินอย่างรวดเร็วจนสุดถนนที่มีร้านประมูลตั้งอยู่ เมื่อเห็นป้ายที่ด้านบนของบ้านประมูล ก็เห็นได้ชัดว่านี่เป็นสาขาของตระกูล มีเธอของหยาเฟยด้วย สายตาของเซียวเหยียนกวาดไปทุกทิศทุกทางขณะที่เขาเดินเข้าไปในบ้านประมูล หลังจากนั้นเขาหยุดอยู่ที่จุดที่มีม่านสีดำอยู่ ด้านบนของม่านสีดำมีคำว่า แผนกต้อนรับส่วนหน้า เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะโบกมือไปมา บัตรที่ทำจากคริสตัลปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาบัตรใบนี้เป็นบัตรระดับสูงสุดของตระกูลมีเทอร์ ซึ่งมีเทอร์ถังซางได้มอบให้กับเซียวเหยียนกลับไปที่เมืองหลวงอย่างเงียบๆ เนื่องจากความสัมพันธ์ของเขากับไหโปตง ว่ากันว่าบัตรใบนี้จะช่วยให้เขาได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากทุกสาขาภายใต้กลุ่มของตระกูลมีเทอร์ เซียวเหยียนถือบัตรไว้ในมือและเดินไปที่ห้องโถงใหญ่อย่างรวดเร็ว ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากที่เซียวเหยียนเข้ามาในห้องม่านสีดำก็พังอีกครั้ง ร่างมนุษย์ที่สวมชุดคลุมสีดำเดินออกไปอย่างมั่นคงใบหน้าภายใต้เงามืดมีรอยยิ้มที่พึงพอใจ ในขณะที่เขาเดินออกจากโรงประมูลโดยตรงในขณะนี้ส่วนผสม และข้อมูลยาส่วนใหญ่ที่เซียวเหยียนต้องการได้รับสำเร็จแล้ว บัตรที่มีเธอถังซางมอบให้เขามีประโยชน์ตามที่เขาคาดไว้ เซียวเหยียนได้พบของที่ต้องการในเมืองนี้เพื่อปรับแต่งเม็ดยาทั้งหมดที่เขาต้องการ หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาไปที่กำแพงเมืองไปทางทิศใต้ของเมืองอย่างเงียบๆและบินออกไปโดยไม่เตือนใคร หลังจากออกจากเมืองต้าหลิงแล้วเซียวเหยียนก็พบจุดที่เงียบสงบในป่า เขาซ่อนตัวอยู่ในนั้นและเริ่มปรับแต่งเม็ดยาจำนวนมาก เม็ดยาเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาจะใช้เพื่อปกป้องชีวิตของเขาในอนาคต จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 377 ของนิยาย ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ